ฟืด เอ๊ะ ข้าได้ยินว่าเจ้าเรียกข้าองค์หญิงที่รักของข้า เจ้ากระต่ายน้อย บันนี่บันนี่ ข้าดีใจที่ได้เจอเจ้า ลิลลี่กำลังจะตาย <laughs> ได้โปรดช่วยลิลลี่ด้วย ได้ ข้าสัญญาว่าจะช่วยนาง แต่ว่าเจ้าควรออกจากวังเพื่อตามหานางให้พบ ข้าถึงจะช่วยนางได้ ออกจากวังเหรอ ใช่แล้ว ออกไปจากพระราชวัง ตกลง ตราบใดที่ข้าสามารถช่วยลิลลี่ได้ ข้าก็จะไม่สนว่าจะต้องไปที่ไหน แต่ถ้าเจ้าออกจากวังไปแล้ว เจ้าจะไม่ใช่คนดีอีกต่อไป ถ้าชายผู้นั้นรู้ว่าเจ้าออกจากวัง เขาจะเกลียดเจ้า บางทีอาจจะจับเจ้าขังไว้และฆ่าเจ้าเลยด้วยซ้ำ เอ๊ะ ในกรณีนี้ เจ้ายังจะอยากออกจากวังและไปช่วยสาวใช้ลิลลี่คนนั้นอยู่ไหม ไม่ ท่านพ่อจะไม่ทำแบบนั้นกับข้า เจ้าโกหก แล้วข้าควรจะทำอย่างไรดีล่ะ ถ้าบอกข่าวกับท่านพ่อว่าลิลลี่กำลังจะตายล่ะ และท่านพ่อก็จะพาคนไปช่วยลิลลี่ แล้วลิลลี่ก็จะไม่ตาย เจ้าช่างชอบฝันกลางวันจริงๆนะองค์หญิงน้อยของข้า เจ้าลืมสิ่งที่เกิดขึ้นกับสาวใช้ที่เคยดูแลเจ้าคนก่อนไปแล้วเหรอ จุบ เจ้าได้เห็นฉากเหล่านั้นด้วยตาของเจ้าเอง เป็นเช่นนั้นแล้ว เจ้ายังจะไปหาจักรพรรดิอีกเหรอ แต่ว่า ข้าจะช่วยลิลลี่โดยไม่มีท่านพ่อได้อย่างไรกันล่ะ แองจี้อ่อนแอเกินไป เจ้ามีข้า ข้าสามารถทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นมาได้ เอ๊ะ ข้าไม่อยากแข็งแกร่งขึ้น ข้าอยากช่วยลิลลี่ ข้าอยากให้ลิลลี่ปลอดภัย บันนี่ เจ้าช่วยข้าช่วยนางได้หรือไม่ หากเจ้าทำไม่ได้ แสดงว่าเจ้าโกหกข้านะสิ เจ้าก็ยังอ่อนแอเช่นกัน ตามข้ามา ได้ องค์หญิง องค์หญิงเพคะ แปลกจัง ข้าเพิ่งเห็นองค์หญิงเดินทางมานี้ แต่ทำไมอยู่ๆนางก็หายไปแล้วล่ะ ฝ่าบาท เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนมีคนเรียกข้าเลย เร็วเข้าสิ ไปช่วยสาวใช้ของเจ้าได้แล้ว เอ๊ะ เอาละ เงียบ บันนี่ ลิลลี่อาศัยอยู่ที่นี่เหรอ ถ้าเด็กผู้หญิงคนนั้นถูกฆ่า เทพีดูโอย่าก็จะปรากฏตัวขึ้น เอ๊ะ ระวัง อะ โอ๊ย เจ็บจัง เอ๊ะนี่มันอะไรกันน่ะ คนพวกนี้ดูน่ากลัวมาก ใครจะมาช่วยแองจี้ได้ เพื่อการมาของเทพีดูโอย่าฆ่านางซะ ฆ่านาง <laughs> ฮ่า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  เอ๊ะ ยืนเซ่ออยู่ได้ วิ่งเร็วสิ เอ๊ะ อะ จุ ตกใจ ฝ่าบาท แองจี้กำลังตกอยู่ในอันตราย ความรู้สึกเช่นนี้มันพลังแห่งความมืด จะไม่ควรทำให้พลังของเทพีดูโอย่าในร่างขององค์หญิงแปดเปื้อน จากพลังแห่งความมืดเป็นอันขาด ฝ่าบาท ข้ารับใช้ทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้วพะยะค่ะ ท่านต้องการให้เราฆ่าพวกเขาทั้งหมดเลยหรือไม่พะยะค่ะ เราไม่ได้ทำอะไรผิด ฝ่าบาทโปรดไว้ชีวิตพวกเราด้วยนะเพคะ ฝ่าบาทได้โปรดไว้ชีวิตพวกเราด้วยเถอะนะเพคะ ฝ่าบาทโปรดไว้ชีวิตหม่อมฉันด้วย หม่อมฉันรู้ว่าองค์หญิงอยู่ที่ไหนเพคะ หม่อมฉันเห็นองค์หญิงไปที่สวนอย่างลับๆ พานางไปที่คุกใต้ดิน และสอบปากคำนางอย่างทรมานส่วนคนอื่นๆ เอาไปลงโทษซะ พะยะค่ะ รวมตัว ลอยออกไป ทำตามคำสั่งของข้า ออกจากพระราชวังและพาองค์หญิงกลับมา พร้อมกับคำสั่งของอัศวิน พะยะค่ะ พิง ตก ฮะ บันนี่ พวกเขาคือใคร ทำไมพวกเขาถึงต้องการฆ่าแองจี้ด้วยล่ะ ที่นี่อันตรายเกินไป ออกจากเมืองกับฉันไปก่อน เราจะออกไปนอกเมืองทำไม เราจะไปบ้านของลิลลี่เหรอ เบาะแสของเธอ ต้องถูกเปิดเผยโดยใครบางคนที่มีเจตนาชั่วร้าย ซึ่งดึงคนที่ต้องการฆ่าเธอมาที่นี่ ฉันเกรงว่าจะมีคนมาหาเธอมากขึ้น ถ้าเธออยู่ที่นี่ต่อไป เธอจะถูกฆ่าในไม่ช้า หยิบ บันนี่ไปก่อน ฉันจะไปช่วยลิลลี่ กำลังวิ่ง เธอจะทำให้ฉันตายนะ ข้ารู้สึกถึงลมหายใจของเทพธิดาที่นี่ ตอนนี้ลมหายใจยังไม่หายไปหมด ไปจับนาง หยุด พระราชา เราห้ามปล่อยให้เขาออกจากวังเป็นอันขาด ระวังนะฝ่าบาท บ้าระห่ำ ก๊อกก๊อกก๊อก ลิลลี่ ลิลลี่จะอยู่บ้านไหม เอ๊ะ ประตูก็ไม่ได้ปิดแล้ว มีใครอยู่ไหม นี่คือเสียงขององค์หญิง เป็นองค์หญิงจริงๆด้วย <laughs> องค์หญิง วิ่งไป ที่นี่อันตราย ให้ตายเถอะ ขอข้าไม่ได้กินน้ำมาทั้งวันแล้ว นาง สวัสดีนะนะ ข้ามาที่นี่เพื่อเยี่ยมลิลลี่ นางอยู่บ้านไหม นางเป็นอย่างไรบ้าง ผมบรอนอายุประมาณ3 ขวบ นางก็คือ องค์หญิงแองจี้ <laughs> ขอโทษนะลิลลี่อยู่ที่ไหนเหรอคะ ข้าเข้าใจแล้วล่ะ เจ้ามาที่นี่เพื่อมาเยี่ยมลิลลี่สินะ ตอนนี้ลิลลี่กำลังพักผ่อนอยู่เนี่ย ให้ข้าพาเจ้าไปที่ห้องรับแขกก่อน แล้วข้าจะช่วยเรียกนางให้ ปังปังปัง นะนั่นเสียงอะไรเหรอคะ อ๋อ นั่นเป็นเสียงหมูน่ะ เจ้าไม่ต้องห่วงหรอกนะ เทพธิดาจะกลับมาในไม่ช้า รอแม่นะ แม่จะทำให้เทพธิดารักษาลูกเอง ในโรงเก็บของ แม่ อย่าทำอะไรโง่ๆนะแม่ องค์หญิง วิ่งหนีไป องค์หญิง ข้าต้องออกไปจากที่นี่ และห้ามไม่ให้แม่ทำร้ายองค์หญิง อะ นะคะ ลิลลี่อยู่ที่ไหน นางยังไม่มาอีกเหรอ นางเหรอ กำลังรอเจ้าอยู่ในนรกไปหานางซะ อะ แม่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ลิลลี่ นางทรยศเทพธิดา ปล่อยข้านะ องค์หญิงวิ่งหนีไป น่าเสียดายที่นางเป็นคู่หูของคนพวกนั้นในตอนนี้ นางไปไม่ได้ นางต้องตาย ถ้านางตาย เทพธิดาดูโอย่าก็จะกลับมา ไปลงนรกซะเถอะ ระวัง บันนี่ บันนี่ เกิดอะไรขึ้น ฮะ เกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน แสงสีทองนี้คืออะไรกัน มันเป็นเวทมนต์เหรอ กระพริบตา นั่นคือพลังของเทพธิดาดูโอยา ปาปายูรี ปังครึง พลังนี้พระราชาฆ่าเจ้าหญิงแล้วเหรอ เทพีโดย่ากำลังจะกลับมา เร็วเข้าไปที่เมืองหลวงโดยเร็วที่สุด พะยะค่ะ กุบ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  บ้านของลิลลี่ในเมืองหลวง พระราชา เจ้าหญิงแองจี้เป็นอย่างไรบ้างเพคะ การระเบิดของพลังนั้นกระทันหันเกินไป ข้าสามารถบรรจุได้เท่านั้น และข้าสามารถรวบรวมพลังในร่างกายของนางได้ หลังจากกลับไปที่วังเท่านั้น เจ้าและแม่ของเจ้าสมควรตายทั้งสองคน แต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันรู้ว่าหม่อมฉันสมควรตาย แต่ขอเพียงให้ท่านไว้ชีวิตน้องสาวข้าที่ป่วยหนักนอนอยู่บนเตียง <laughs> เจ้าหญิง ลิลลี่จะคอยดูท่านเติบโตไม่ได้แล้ว ท่านต้องเป็นคนดีและเป็นนางฟ้าที่มีความสุข ในวังพักผ่อนของเจ้าหญิงแองจี้ พ่อคะหนูกลัว ได้โปรดช่วยแองจี้ด้วย ไม่เป็นไรข้าอยู่นี่ พ่อคะ จึง ฝ่าบาท ทำไมท่านถึงใช้เวทมนต์ในทางที่ผิด ท่านก็รู้ ข้าไม่เป็นไร เป็นพลังของกษัตริย์ที่ค้ำจุนชีวิตของเขา ถ้าเขายังทำแบบนี้ต่อไป เขาอาจจะตกอยู่ในอันตราย ฝ่าบาท ถ้าขืนทำเช่นนี้ต่อไป พระองค์จะตกอยู่ในอันตราย ท่านควรจัดการกับองค์หญิงให้เร็วที่สุดและเรียกเทพธิดาโดย่า พอก่อน ข้ามีการตัดสินใจของตัวเองในเรื่องนี้แล้ว ไม่ต้องพูดถึงมันอีก ไปเช็คด้วย ข้าอยากรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ พะยะค่ะฝ่าบาท ทำไมข้าต้องปกป้องเด็กคนนี้ด้วยนะ คงเป็นเพราะ รอยยิ้มนั้นอบอุ่นมาก อะ ที่นี่คือที่พักของข้า ข้ากลับมาได้อย่างไร มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นหลังจากนั้นล่ะ เจ้าหญิง ท่านออกไปไม่ได้นะ ลิลลี่อยู่ที่ไหนล่ะ เจ้าหญิง ท่านถูกกษัตริย์ลงโทษเป็นเวลา7 วัน ต้องอยู่แต่ในที่พักไม่ให้ไปไหนตลอด7 วันนะเพคะ พ่อลงโทษฉันเหรอ ใช่ตอนโคม่า พ่อเหมือนจะมา งั้นพ่อเป็นคนพาข้ากลับมาจากบ้านของลิลลี่สินะ พ่อคงจะโกรธมากที่รู้ว่าข้าหนีออกจากวังไป แล้วเกิดอะไรขึ้นกับลิลลี่ แล้วลิลลี่อยู่ที่ไหน เอ๊ะ พวกเราเองก็ไม่รู้ เจ้าหญิงท่านควรพักผ่อนให้เพียงพอ เดี๋ยวจะมีอาหารมาเสิร์ฟนะเพคะ ลิลลี่ บันนี่ บันนี่ เงียบ ติ๊ง บันนี่ บันนี่ บันนี่หายไป ลิลลี่ก็หายไปด้วย แองจี้ก็อยู่คนเดียว บันนี่ <laughs> มันเป็นความผิดของข้าเอง ถ้าไม่ใช่ฉัน กระต่ายก็คง <laughs> บันนี่เหรอบันนี่ใช่ไหม เจ้าสบายดีหรือเปล่า อย่าเช็ดน้ำมูกและน้ำตาให้ฉันสกปรกจังเลย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ไม่ ฉันแค่อยากจะกอดเจ้า ลูบไล้เจ้าและจูบเจ้าเท่านั้นเอง โง่มาก ถ้าไม่มีฉันอยู่ด้วย เธอจะเป็นอย่างไร โดยเฉพาะความรู้สึกอันตรายนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ การนับถอยหลัง7 วัน วันที่1เดะทำไม วันที่2เอ๊ะ พวกเจ้า ขออภัยนะคะเจ้าหญิง ข้ามีงานอื่นที่ต้องทำ วันที่3ข้า ทำไม <laughs> ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย โปรดยกโทษให้ข้าด้วยเถอะนะ วันที่6เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่นะ เราปล่อยละเลยเจ้าหญิงเป็นเรื่องดี นางน่าสงสารมาก น่าสงสารเหรอ สาวใช้พวกนั้นถูกฆ่าโดยกษัตริย์ไม่น่าสงสารกว่าเหรอ ถ้าเจ้าหญิงไม่แอบออกไปพวกเขาคงไม่ตาย มันก็ใช่นะ ไม่อย่างนั้นเราอาจจะเป็นลิลลี่คนต่อไปก็ได้ ท้ายที่สุดเราทุกคนรู้ว่าลิลลี่เคยดีกับนางมาก่อน ใช่ ถ้าไม่ใช่นาง ลิลลี่และครอบครัวของนางคงไม่ถูกจำคุก ลิลลี่โดนพ่อขัง ใช่นะสิ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปคือฆ่าลิลลี่ เหมือนกับที่เขาทำกับสาวใช้เหล่านั้น ท้ายที่สุดแล้ว เขาเป็นคนโหดร้ายและเลือดเย็น สำหรับเขาแล้วการฆ่าสาวใช้ก็เหมือนกับฆ่าไก่ พ่อไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อย เจ้าห้ามพูดแบบนั้นนะ <laughs> ในโลกนี้มีแต่เธอเท่านั้นแหละที่คิดว่าเขาเป็นคนดี ฉันอยากที่จะช่วยลิลลี่ แต่ตอนนี้พ่อยังโกรธฉันอยู่ ฉันควรทำอย่างไรดี เจ้ายังต้องการช่วยผู้หญิงคนนั้นอีกเหรอที่ทำให้เจ้าตกอยู่ในอันตรายเสมอ ฉันโกรธมาก บันนี่ คุณมีวิธีเหรอ ไม่ แล้วจะทำยังไงให้พ่อไม่โกรธล่ะ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะทำเค้กให้พ่อด้วยตัวเอง เหมือนที่ลูกทำในหนังสือ และขออภัยโทษจากเขา